สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะครูแพนก็จะมาพบปะเจอนะคะกับนักเรียนนะคะในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ แต่ว่าการเรียนรู้ของนักเรียนก็จะไม่หยุดอยู่เท่านั้นแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแพนจะมีเรื่องอะไรมาให้นักเรียนได้ศึกษากัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของอักษรควบ เอ๊ะ นักเรียนหลาย ๆ คนพอจะรู้ไหมคะว่าอักษรควบเนี่ยคืออะไร ถ้าหลาย ๆ คนยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ อักษรควบนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัวรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ เป็นพยัญชนะต้นตัวที่ 2 เมื่อผสมกับสระหรือว่าตัวสะกดแล้วนะคะ จะออกเสียงคำควบ เช่น ดังคำตัวอย่างที่คุณครูขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะคะ อย่างเช่นคำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่าปลา ปลออาปลานะคะ เวลานักเรียนออกเสียงนะคะ จะออกเสียง2พยัญชนะต้นนะคะ2ตัวออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ คุณครูจะไม่ออกเสียงว่าปลาอย่างเดียวนะคะ จะออกเสียงว่าปลา เพราะว่าแค่เราออกเสียงผิดไปเนี่ยนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่าปลา ปลออาปลา ก็คือปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณครูออกเสียงว่าปา ปาเฉยๆ ก็คือปออาปา ก็คือการปาของปาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ เอาละค่ะคำต่อไปนะคะคือคำว่ากราบ กรอาบกราบค่ะ และคำต่อไปค่ะคำที่ 3 คือคำว่ากวาด กวอาดกวาด ให้นักเรียนทางบ้านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าขวิด ขอวออิดอขวิดค่ะ และคำสุดท้ายคือคำว่าปลูก ปลออูกอปลูกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปรู้จักกับตัวอย่างคำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราลองไปฝึกอ่านคำที่มีอักษรควบกันเลยค่ะ ไปกันเลยอ่ะคำแรกนะคะ ทีนี้ นักเรียนนะคะเด็กๆทางบ้านนะคะ ให้ออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ฝึกการอ่านคำแล้วก็ฝึกการออกเสียงคำควบไปในตัวกันด้วยนะคะคำแรกค่ะคือคำว่า ครู เด็กๆออกเสียงตามเลยนะคะ ครู คอรออูครู เห็นไหมคะ มีรูปคุณครูน่ารักน่ารักอยู่ตรงหน้าจอด้วยนะ ต่อไปค่ะคำว่าปลา ปลออาปลาค่ะ ไปต่อกันเลย คำว่าขวา ขอวออาขวานะคะ ก็คือเห็นไหมคะ ตามในรูปก็คือจะเป็นรูปลูกศรเลี้ยวขวาค่ะ ต่อไป กลีบ กลออีบอกลีบค่ะ ก็คือกลีบดอกไม้นั่นเอง ต่อไปค่ะ กล้วย กลออวยอกลวยไม้โทกล้วย เด็กๆออกเสียงตามกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ากวาง กวอางอกวาง ออกเสียงให้ชัดๆนะคะคำนี้ เพราะคุณครูเนี่ยเจอหลายคนเลยชอบพูดว่าฟางฟางฟาง ไม่ใช่นะคะ จะต้องออกเสียงว่ากวอางอกวางค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูคำอักษรควบนะคะ ที่เป็นแบบสองพยางค์กันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นคำอะไรกันคำนี้นะคะเป็นผลไม้นั่นเองคำว่ามะพร้าวนะคะ ออกเสียงว่ามะพร้าว มอะมะ พรอาวพราวไม่โทพร้าวค่ะ มะพร้าวนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่ากลองยาวค่ะกลองอกลองยอาวอยาว กลองยาว ต่อไปค่ะเป็นผักนั่นเองคำว่าแตงกวา ตอแองอแตงกวอากวาแตงกวา ต่อไปค่ะ ควันไฟ ควอะนอควันฟอไอไฟ ควันไฟค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะคำว่าข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ขออาวอขาวไม่โทข้าว กลอองอกลองไม่โทกล้อง ข้าวกล้อง ต่อไปค่ะคำว่าของขวัญ ขอองอของ ขอวออะยอขวัญ ของขวัญ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้อ่านคำอักษรควบแบบ1พยางค์ไปแล้วแบบ2พยางค์ไปแล้วทีนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะได้ลองอ่านเป็นประโยคดูค่ะแต่ว่าเมื่อนักเรียนทางบ้านนะคะอ่านเป็นประโยคแล้วเนี่ยคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะสังเกตดูสิคะว่า มันมีคำอักษรควบคำไหนที่อยู่ในประโยคนี้นะคะเดี๋ยวเรามาหากันเลยก่อนอื่นเราจะต้องอ่านประโยคนี้กันก่อนค่ะ ประโยคแรกที่คุณครูให้มานะคะ ก็คือคำประโยคว่า พลอยสวมกระโปรงสีชมพู เด็กๆทางบ้านลองหาสิคะว่าอักษรควบที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้านักเรียนยังไม่รู้เดี๋ยวคุณครูจะลองมาหาไปพร้อมๆกับนักเรียนนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกัน ใช่คำว่าพลอยไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยสิ ใช่คำว่าพลอยด้วยนะคะ และคำต่อไปมีคำอักษรควบคำไหนอยู่อีกบ้างเอ่ย คำว่ากระโปรงนั่นเองเห็นไหม เวลาคุณครูออกเสียงนะคะ คุณครูจะออกเสียงรอเรือชัดเจนเลยนะคะ กระโปรง ต่อไปค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปกันเลย ประโยคนี้นะคะ วิชาชอบกินข้าวคลุกปลาเค็ม ไปดูซิว่าอักษรควบจะอยู่ตรงไหน นักเรียนทางบ้านหาไปด้วยนะ คำว่าคลุกนั่นเองเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นตัวที่สองเห็นไหมจะมีลอลิงอยู่ คอลออุกอคลุก และคำต่อไป คำว่าปลานะคะ ปลออาปลา ต่อไปค่ะ บ้านของมานีอยู่ติดริมคลอง เราไปดูซิว่ามีอักษรควบอยู่ตรงไหน คำว่าคลองนั่นเองเห็นไหมคะ คอลอองอคลองค่ะ ต่อไปค่ะ เพลินได้รับของขวัญวันปีใหม่ เราไปดูซิ มีคำว่าเพลินนั่นเองนะคะ และคำว่าขวัญ ขอวออะยอขวัญเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ นกยูงใช้กล้องส่องดูการแสดงกลองยาว เราไปดูซิว่ามีคำอักษรควบอยู่ตรงไหน คำว่ากล้องเห็นไหมกลองอกลองไม่โทกล้องลอลิงจะเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองต่อจากกอไก่นะคะ ต่อไปคำว่ากลองคล้ายๆกับคำว่ากล้องเมื่อกี้เลยกลองอกลองค่ะ ต่อไปค่ะ แม่ล้างแตงกวาจนกว่าจะสะอาด เราไปดูซิอักษรควบอะไร กวอากวานั่นเอง วอแหวนจะอยู่เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองต่อจากกอไก่นะคะ และคำว่ากว่า กวอากวาไม้เอกกว่า ต่อไปค่ะ นายพรานเห็นช้างป่าเวลาพลบค่ำ คือคำว่าพรานนั่นเอง พรอานอพราน และคำว่าพลบ พลอโอบอพลบนะคะ คำต่อประโยคต่อไปนะคะ ทุกๆเช้าฉันจะช่วยแม่กวาดลานบ้าน คำว่ากวาดค่ะ กวอาดกวาด เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะจะเป็น แบบฝึกทักษะ ในเรื่องของอักษรควบนะคะ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ เด็กๆลองดูสิคะ จากในคำสั่งนะคะที่คุณครูให้ไว้นะคะ ว่าก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำคำที่มีอักษรควบ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ตามที่คุณครูกำหนดไว้ในกรอบสี่เหลี่ยม สีขาวๆเห็นไหมคะ ให้นักเรียนนะคะนำคำเหล่านั้นนะคะ มาจัดลงกลุ่มในตารางที่กำหนดให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เด็กๆทางบ้านลองทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ช่องตารางแรกนะคะ คือช่องตารางออกสีเหลืองๆนะคะ อันนี้จะเป็นช่องตารางที่นักเรียนจะต้องนำคำที่มีอักษรควบรอเรือมาใส่ไว้ในช่องนี้ ส่วนช่องตรงกลางสีชมพูนะคะ คือเด็กๆจะต้องนำคำที่มีอักษรควบลอลิง มาใส่ไว้ในช่องตารางสีชมพูค่ะ และช่องสุดท้ายคือช่องสีฟ้านะคะ คือคำที่นักเรียนจะต้องนำคำอักษรควบนะคะวอแหวน เอามาใส่ไว้นะคะในช่องของ ตารางสีฟ้านะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง เรามาดูทีละตารางกันเลย เรามาดูตารางของอักษรควบรอเรือกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง ให้นักเรียนนะคะ ลองดูนะคะในกรอบของ ตารางสีขาวๆซิว่าอักษรควบรอเรือเนี่ยคือคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนสามารถปริ้นสไลด์อันนี้ไปทำที่บ้านได้เลยนะคะปริ้นที่บ้านหรือไม่ก็ลองฝึกจดดูก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าอักษรควบรอเรือเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนักเรียนน่าจะหาเจอนะคะ คือคำว่ากราบ กรอาบกราบ เราไปดูคำที่สองกันเลยค่ะ คำว่าแปรงปรแองอแปรง ต่อไปค่ะ คำว่าพริก มีไหมเจอไหมหลายๆคนเจอไหมคะคำว่าพริกนะคะพรอีกอพริก ต่อไปค่ะคำว่าพรานพรอานอพราน ต่อไปค่ะคำว่าโพรงพรโองอโพรง เอาละค่ะเมื่อเราได้อักษรควบรอเรือครบแล้วนะคะทีนี้เรามาลองหาคำที่มีอักษรควบลอลิงกันเลยค่ะ นักเรียนหลายๆคนจะหาเจอไหมคะเนี่ย เราไปดูกันเลยว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกเลยคือคำว่าข้าวกล้องนะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าวกลองอกลองไม่โทกล้องค่ะ ข้าวกล้อง ต่อไปคำว่าลำคลองนะคะลออำลำคอลอองอคลองลำคลอง ต่อไปค่ะคำว่าพลับพลึงพอลออะบอพลับพอลออึงอพลึงพลับพลึง คำที่สี่นะคะกลางวันกลอางอกลางวอะนอวันกลางวัน คำที่ห้าคำสุดท้ายค่ะคือคำว่ากลองยาวกลองอกลองยอาวอยาวกลองยาว อ้าวต่อไปนะคะอักษรควบลอลิงผ่านไปแล้วทีนี้เรามาดูตารางสุดท้ายเลยค่ะคืออักษรควบที่มีวอแหวนนะคะในช่องตารางสีฟ้านะคะนักเรียนหาคำเจอกันไหมคะน่าจะหาง่ายแล้วนะเหลือช่องสุดท้ายแล้ว เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าขวานขอวออานอขวานนะคะ ต่อไป คำว่าควายค่ะคอวออายอควายนะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่ากว้างขวางกวอางอกวางไม่โทกว้างขอวอางอขวางกว้างขวาง ต่อไปค่ะขอองอของขอวอะยอขวัญของขวัญ และคำสุดท้ายนะคะ ง่ายๆเลยคำว่าแตงกวาตอแองอแตงกวอากวา เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนการสอนออนไลน์ในวันนี้นะคะ กับเรื่องของ อักษรควบนะคะรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนนะคะจะไม่ได้เรียนรู้นะคะในห้องเรียนแต่ว่าเราก็ยังมาพบปะเจอนะคะกันในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะและสุดท้ายนะคะก่อนที่คุณครูจะจากไปนะคะคุณครูก็จะขอฝากนักเรียนกันไว้ด้วยนะคะว่านักเรียนอยู่บ้านนะคะก็หมั่นนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะนักเรียนจะต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะที่จะออกไปข้างนอกนะคะหรือว่าไปไหนก็ตามแล้วก็จะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อมือเราจะได้สะอาดเชื้อโรคจะได้ไม่เข้าร่างกายเราได้ง่ายนะคะแล้วก็หยุดอยู่บ้านนะคะก็ทบทวนบทเรียนนะคะที่คุณครูได้ให้ไปนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะเมื่อเวลาเรามาเจอกันที่ห้องเรียนเนี่ยเราจะได้มาฝึกอ่านฝึกเขียนกันได้อย่างเต็มที่นะคะนะคะแล้วต่อไปนะคะคุณครูจะมีคลิปอะไรมาฝากนักเรียนอีกนะคะไว้คอยติดตามกันในคลิปหน้านะคะวันนี้คุณครูก็จะต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย